Now let's find that car. Gotta keep close to it. This harbor's a pretty big place.
อือฮึท่าเรือนี่มันดูใหญ่ สวัสดีครับผมปาล์มนะครับ นี่คือเกม Hitman Contract part ที่หกแล้วนะครับ และ part นี้จะเป็น part part ที่พิเศษหน่อยเพราะว่าด่านนี้จะเป็นด่านรีเมคทั้งหมดนะครับของของภาคหนึ่งมาไว้ในตั้งแต่ด่านนี้เป็นต้นไปเลยยันด่านด่านเกือบด่านสุดท้ายมีทั้งหมดเอิมกี่ด่านนะถึงด่านสิบเอ็ดอะเออเยอะพอสมควร นี่ก็เป็นด่านอันสุดท้ายนะครับท้ายเรื่องเลยจำได้ไหมที่เราไปเล่นกัน ที่เอเจนต์สิบเจ็ดบุกเดี่ยวมาแล้วก็จะมาฆ่าไอ้หมอเนี่ย
It's Rotterdam again, forty-seven. A good news, bad news scenario. An international arms smuggler named Boris Ivanovich Darushka is trying to purchase a nuclear weapon from the biker group you've already dealt with. The deal is going down in Rotterdam harbour. Boris has a ship, the Katerina Ivanovna, and he'll be waiting for the weapon to be delivered by car. The Rotterdam police are onto it. The bad news is they want Boris Darushka alive. Our client doesn't. Get in there, take him out, and get out any way you can, forty-seven. I don't need to tell you how high the stakes are on this. You're getting a triple fee on this one, forty-seven, so don't disappoint our client.
ค่าจ้างไปสามเท่าสำหรับภารกิจนี้นะครับ เป็นภารกิจที่ต่อจาก part ที่แล้วเลย ซึ่งผมก็ลงงงกับไทม์ไลน์ของของภาคนี้เหมือนกันนะว่าเนื้อเรื่องเนี่ย มันมันมันคู่ขนานไปกับภาคหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจไงว่าไอ้เนื้อเรื่องที่ย้อนไปมันคู่ขนานกับภาคหนึ่งหรือเปล่า แต่ว่าก็นั่นแหละ ว่ามันมีแบบค้าอาวุธกันแล้วก็ค้าพวกอาวุธนิวเคลียร์ด้วยนะครับ เป็นระเบิดนั่นแหละก็เหมือนเรื่องดาวเดียวภาคหนึ่งอะเราต้องมาหยุดระเบิดที่ภาคหนึ่งแต่ภาคนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้องปิดระเบิด ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแค่ฆ่ามันก็พอฆ่ามันแล้วก็หนีจบแค่นั้นนะครับพ่อคนที่เท่าไหร่นะคนที่สี่เออคนที่สี่กับสุดท้ายในภาคที่หนึ่งโอเคลุยซึ่งจะไปเอาด่านสองด่านมารวมกันนะคือด่านแรกที่เราต้องเอาคือต้องติดรถใช่ไหมแล้วก็ไปซื้ออาวุธซื้อขายอาวุธกับไอ้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ด่านที่สองคือเราต้องมาที่ harbor เนี่ยอันนี้ต้องแอบเข้ามานะครับ เดินมาอย่างนี้ไม่ได้สุ่มๆไม่ได้ เห็นไหม
Spijt me meneer, geen toegang. No entrance.
ตามแนวคานทุกคนเข้ามาได้ครับเข้ามาได้ครับพอแล้ว <laughs> บอกแล้วอย่าวิ่ง <laughs> วิ่งทีได้ alert ทันทีเลยไอ้ชิบหาย ช่วยด้วย เฮล เออช่วยด้วย โดนน้ำหนีก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย จะลูกว่า เก็บเป็ดกระสุนระเบิดอืม นั่นแหละมึง <laughs> ลีจังหวะแรกที่มามันต้องเดินเร็วหน่อยมันไม่งั้นไม่ได้ ตอนแอบเข้าไปในสถานีตำรวจไม่รู้ไม่รู้มันใช่ปะ
Spijt me meneer, geen toegang. No entrance.
อะไรวะ ไม่เห็นกูได้ไงวะ <laughs> ที่ฝ่ายว่าไม่ได้แล้วเธอเอสซินกู เว้ยตายตายยากยาก
Spijt me meneer, geen toegang. No entrance. Zoals ik je net al gezegd heb, je kan er niet in komen.
ด่านนี้ใหญ่ ยากเหมือนกันแหละ มันไม่ ผมไม่รู้วิธีแบบ ไปให้มันดีกว่านี้แล้ว ทางนี้ดีสุดผมว่านะ เราต้องเข้ามาอันนี้เพื่อเอาชุดไงชุดตำรวจ แล้วก็ปลอมไปทิ้งสองสองปลอมสองที่ ที่ดีสุดผมว่า นี่ไงชุดตำรวจ เชน เพื่อเราจะให้เข้าโซนนี้ได้อย่างสบายใจนะครับหรือพอที่ไม่ใครว่า เฮ้ยปืนกระสุนไม่มี <laughs> เห็นว่าโอเคไป เราต้องไปทางไหนลืมแล้วทางนี้มั้ง รถกำลังไปที่ชิป กำลังไปท่าเรือ โอเค คือเราจะรอหน่อยก็ได้แต่ว่าก็ นั่นแหละ มาผิดทางไปหมดเลย เพราะว่าเราเพราะผมเราเข้าไปที่โกดังแล้วก็ไปเอาชุดไอ้ตำรวจอีกทีหนึ่ง แต่เป็นชุดไม่ใช่ตำรวจธรรมดาเป็นตำรวจสวัสดิ์ โซนนี้มันเขาไม่เข้า เนี่ยรถ ไปละ รถในคันเมื่อกี้เนี่ยที่โผล่มาตอนช่วงต้นต้นด่านนั่นแหละที่จอดอยู่ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เราต้องช่วยนี่แหละ โอเค ถ้าไม่ได้เซเลสินขออภัยนะเพราะว่า ด่านนี้ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่วะ แต่จำเอาไว้นะ นี่ มันก็อาร์มเรียบร้อยติดระเบิด โอเค เฮ้ยเอาชิบหายละ โอเครี ปิด เฮ้ยไม่ดีดิ โหลดไหมไอ้บ้า ลืมไปลืมไปโทษที ผิดคนไม่งั้นมันเดินผ่านไปตรงทางนั้นเลยที่ผ่านเลย รถ คนเหมือนเดิม ที่เรามาเอาคือต้องไอ้คนนี้ อยู่ห้องนี้ไม่มีใครมาเออนั่นแหละ ชุดมา โอเค อืมตำรวจคือตำรวจต้องการตัวมันเป็นๆนะครับส่วนเราคือเราไปฆ่ามันเราต้องไปฆ่ามัน นายจ้างจ้างมาก็ไอ้ นะเหตุการณ์ในภาคหนึ่งอะไรไอ้ ลืมชื่อชื่ออะไรเนี่ยโอ๊ตไมเออโอ๊ตไม พ่อคนแรก ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ โอเคเตรียมพร้อมที่ตรงนี้ เราจะบุกพร้อมกัน แม่งมีหน้ากากมาเลยเราไม่มีที่จริงมันมีแต่ว่ามันไม่ให้เราใส่ ทีมโนสวัสดกำลังจะบุก เพลงพร้อมอะไรพร้อมเรียบร้อย
Snipers in position.
โอเค ไป ลุย ขาดเออเจอศพ ศพใครวะ ไม่ได้ฆ่าใครเลยฮัลโหล <laughs> ก็ศพพวกนี้แหละ มันยิงกันแล้ว ภาคนี้น่าจะเป็นภาคแรกมันที่ดูมีอิสระที่สุดใช่ไหมที่มี เอ็น พี ซี ยิงกันเองอะ ไม่ต้องรีบรอมาก่อน ยิงกันเลย <laughs> หน่วยสวัสดิ์กับผู้ก่อการร้าย แต่ภาคเก่าเนี่ยเราลุยเดี่ยวเลยนะ ไม่มีตำรวจไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ เราลุยเข้ามาเองเลย ปองชุดเรียบร้อยเรียบร้อย บุกเข้ามาเลย ทำทุกอย่าง ฆ่าบอริส เอ่ม disarm ระเบิดนะฮะ แบบกระทันหันมากเลย แล้วก็ เดินเรือหนีไปจากที่นี่ โหเหี้ยโคตรเท่ แต่ภาคดูพอที่กลับมาภาคนี้ <laughs> เนื้อเรื่องรีเมคใหม่หมด ทำใหม่ พร้อมยังไปยัง ยืนหลามองเลย โอเคไปละ เริ่มเฟสสอง บุกรอบสอง ยิงแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ายิงได้เปล่าที่ผมผมตัวตัวเรายิงได้เปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่อย่ายิงเลยดีกว่า ไม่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 น่าไหวว่ะ เดี๋ยวมันจะเลิกก็มันจะซวย ยิง ยิงเขายิงโดนเหล็กไม่ยิงเยอะก็ทำยิงเลย อืม เนี่ยแหละ แปลงสว่านโหดที่ไหนยิงกระหน่ำยิงเข้าไปเลยผมก็ยิงเต็มตัวเลย โอเค เราต้องมาตรงนี้ แอบเข้ามา โอเค และบอริสอยู่ห้องนี้แหละ แต่ว่าต้องรอหน่อยมันจะมี cutscene มา
Attention, insects! If you value your miserable lives, stop shooting!
ถ้ามึงสนใจชีวิตมึงหยุดยิงเลย
I just armed a nuclear device. If I drop
กูเพิ่งเปิดระบบนิวเคลียร์เนี่ย
this detonator,
ถ้ากูวาง
it will detonate in seconds.
ที่จุดระเบิดที่จุดระเบิดจะระเบิดในไม่กี่วิ
My safety is your safety.
ความปลอดภัยของกู
Эй, Борис Иванович, ты чего?
คือความปลอดภัยของพวกแก
Если тебя застрелят, нам всем кранты. If you're shot, we'll all die.
แม้แต่ มันยิงเราก็ตายหมดเลยดิ
That matters to me because
เดี๋ยวน้องบอก
as for negotiations, there will be none. My terms are simple. One fully fueled chopper on this deck in twenty minutes. No heroes. Anyone follows me, everyone dies. Everyone. This conversation is over.
แล้วหลอกมันจะ แตกต่างกับ cutscene เลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกก็พอพอรู้ได้ ก็คือมันขู่ว่า จะ กดระเบิดนะฮะถ้า ไม่ไม่ยอมปล่อยมันไป save หน่อยผมไม่ค่อยแน่ใจ โทษทีโทษที โอเค จากนั้นไฟเบอร์ไวมา ยิงไงวะ แล้วมาบอกเราต้องการให้ฮอมารับภายในยี่สิบนาทีนะครับ เออฆ่ามันเรียบร้อย โอเค เอาระเบิดมาถือระเบิดไว้ อย่าปล่อยนะฮะปล่อยที่มึงระเบิดแน่เลย ผมไม่เคยไปนะผมไม่เคยปล่อยนะแต่ว่าก็ลองดู ไปเล่นเองเดี๋ยวลองดู <laughs> ไม่ไม่ไม่จะหมายถึงตัวผมนะคนอื่นแหละ คนดูนั่นแหละไปเล่นมึงไปเล่นเองเดี๋ยวมึงก็รู้ โอเค จากนั้นนะฮะก็ออกจากที่นี่ได้เลยครับ แต่ทางออกจะมีอยู่สองทางด้วยกัน ก็คือ ออกทางเก่าครับ ก็คือทางนี้ ทางที่เรามา กลับ กลับกันก็คือเราก็ต้องไปรอฮอมารับตรงนู้นนะฮะ ภายในยี่สิบ ยี่สิบนาทีแต่ในเกมผมไม่แน่ใจว่ายี่สิบนาทีจริงไหมแต่ผมเคยรอแล้วนานที่พอเลย โคตรนานกว่าจะมา แต่มามาจริงไม่ใช่ไม่มา โอเคลง อย่าให้สว่างคนอื่นเห็นมึงถือเห็นเห็นตัวคุณถือระเบิดนะครับ อย่าให้เห็นว่าเราถือระเบิด ไม่งั้นมันกระหน่ำยิงแน่นอน เห็นปะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอเคไม่เห็นไม่เห็นมาหันทางอื่น นี่นะครับภารกิจก็มีแค่นี้นะฮะแล้วก็ จากนั้นเราก็รอให้ฮอมารับตรงนี้เลย ตรงนี้ก็คือรออย่างเดียวนะครับไม่แน่ใจว่านานแค่ไหนแต่ผมจะนับเวลาให้ แล้วก็ตัดไปให้ดูกัน ระหว่างนั้นผมจะเกริ่นอะไรนิดหน่อยเกินคือตั้งแต่ด่านนี้เป็นต้นไปนะก็จะเป็นการรีเมค ไอ้ด่านจากภาคหนึ่งมาทั้งหมดนะครับเกือบทั้งหมดยกเว้นด่านที่โคลัมเบียก็คือด่านที่เราไปฆ่าไอ้ปาโบพ่อคนที่เอ่ม สองคนที่สอง ไอ้ Say hello to my little friend นั่นแหละ <laughs> ปืนปืนพ่อกูไอ้ เอ็ม หกสิบนั่นแหละไอ้หน้าบากนะฮะ ตามนั้นเป็นด่านเดียวที่ที่ไม่มี น่าจะเพราะทำยากมั้งเพราะว่าป่าไม้มันเยอะแล้วด่านมึงงงนะครับก็เลย ไม่มี แล้วก็ด่าน setup setup คือด่านท้ายๆแล้วก็ Meet your Meet Meet your brother นะครับ แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็รีเมคทั้งหมดเดี๋ยวรอดูกัน โอเค ก็ไม่มีอะไรเกิดแล้ว เดี๋ยวรอตัดไปช่วงที่ฮอมันมารับแล้วกัน มาละ นานไหม นานพอสมควร เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ากี่นาที แต่ว่าก็เท่านี้แหละ สิ้นสุดกันที ไปละ <laughs> ขึ้นเนิบๆเลย แล้วบอกมารับบอริสเมีย แล้วมารับอะไรโนสวัสดคนเดียว นั่นไง ได้ execution นะครับ alert สองครั้ง Close encounter ก็อาจจะตอนทิมนั่นแหละ ทิม alert นี่สองครั้งตอนไหน ตอนเปลี่ยนชุดเหรอ อาจจะอาจจะใช่นะครับ แล้วก็เอิ่ม Close encounter นี่ก็จะตอนทิม ทิมแล้วก็รักไอ้แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรัดคอ อุ๊ยทำไงได้วะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ทำได้เท่าไหร่ก็ทำ เพราะว่า reward ไอ้รางวัลที่ได้เซเลซินมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก มันก็งั้นๆเลย ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากมายอยู่แล้ว โอเค ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วมาดูกันนะครับ หวังว่าจะชอบนะฮะ และคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการเล่นของคุณ ถ้าเล่นตามนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ แล้วไว้เจอกันตอนต่อไปครับใน ตอนอะไรนะ น่าจะเป็นด่าน เอิ่ม <laughs> ช่างเถอะไม่เป็นไรหรอก ดูตอนต่อไปแล้วกัน โอเค บ๊ายบายครับผม